หนูว่าพวกเรามารู้จักกับ SMP Bakery โครงการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันดีกว่า
สถานศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจนำนโยบายด้านการศึกษามาใช้ในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข Learn to Earn มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้ว มีงานทำ
จึงได้มีการจัดการเรียนการสอนด้วยหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นในรายวิชาเพิ่มเติม กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ ให้กับนักเรียนโดยบันทึกความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี เพื่อสร้างเสริมอาชีพ เรื่องขนม เบเกอรี่ และเครื่องดื่ม ในการนำไปจัดจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับนักเรียน เราใช้หลักการคำนวณราคาทุน แล้วกำหนดราคาขายให้สูงกว่าราคาทุน ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ เพื่อให้มีรายได้มาจัดสรรสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
SMP Bakery โครงการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ทำให้เรามีความสุขในการเรียน ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนและครูในโรงเรียน ขอขอบคุณโรงเรียนที่สนับสนุนโครงการดีๆ แบบนี้ให้กับพวกเรานะคะ